สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Funny Cat Family นะฮะ ซึ่งสาระส่วนใหญ่ในช่วงหลังๆนะฮะผมจะอัพเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งนะฮะรีวิวรองเท้า รีวิวเสื้อผ้านะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ข้างหลังผมนะครับนี่ฮะเป็นกางเกงวิ่งนะฮะผมได้มาจากเพจ เจ พี Running Active นะฮะ เพิ่งได้สดๆร้อนๆมาเมื่อวานเย็นนะครับ เพื่อนๆลองทายราคาครับว่าเท่าไหร่ฮะ กับกางเกงวิ่งผ้าแบบนี้นะฮะ มีการออกแบบที่เว้าด้านหลังด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ทรงเหมาะกับการวิ่งออกกำลังกาย เนื้อผ้าเป็นมิตรกับคนไทยอากาศร้อนนะครับ ราคาที่ผมได้มานะครับ ช่วงนี้ทางเพจเขาจัดโปรโมชั่นได้มาแค่ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะฮะ กางเกงแบรนด์ เจ พี จากเพจ เจ พี Running Active ซึ่งเพจนี้นะฮะก็เป็นเพจที่รับผลิตเสื้อวิ่งนะครับ เริ่มต้นเดิมทีนะฮะผมก็เล่น Facebook เรื่อยๆนะครับ แล้วไปเจอเพจนี้โดยบังเอิญก็เห็นทางแอดมินนะฮะเขาก็ลงสินค้าซึ่งเป็นเสื้อวิ่งที่รับผลิตเสื้อเป็นทีมนะฮะก็สวยงามนะครับ แต่ก็ไปเจออยู่โพสต์หนึ่งซึ่งทางเพจก็ได้ปักหมุดไว้เป็นโพสต์ที่ขายกางเกง ตอนแรกผมก็ดูผ่านๆนะฮะนึกว่าราคาจะแพง สามสี่ร้อย เหมือนกับกางเกงวิ่งที่ขายใน Shopee หรือแบรนด์ดังๆอื่นๆนะครับ ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อนะครับ แค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ก็ต้องมีค่าส่งให้ทางแอดมินเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามน้ำหนักของสินค้า ผมใส่ตัวนี้แล้ว confirm ว่าดีจริงๆนะครับ ทางเพจก็อธิบายคุณลักษณะว่าเป็นผ้าที่มีบางนะครับ ผ้าบางแห้งเร็วนะครับ เมื่อวานผมได้สินค้ามาช่วงเที่ยงๆพอกลับถึงบ้านก็ซักลงเครื่องซักผ้านะฮะ ก็กะว่าจะตากไว้ประมาณหนึ่งวัน อีกวันก็เอาไปใส่วิ่ง เนื่องจากเมื่อวานแดดของที่นี่ฮะแดดดีเหลือเกินนะครับ เลิกงานมาห้าโมง ปั่นเครื่องซักผ้า เสร็จ เอาใส่หม้อสปิน ปั่นหมาด ผมก็เอาไปตากแดดไว้หน้าบ้าน ประมาณครึ่งชั่วโมงฮะ จากประมาณห้าโมงสิบถึงประมาณห้าโมงครึ่งกว่าๆก่อนจะออกไปวิ่งเมื่อวานเย็นเนี่ย ปรากฏว่า กางเกงตัวนี้เนี่ยหลังจากซักเสร็จแล้ว ผ่านการปั่นหมาดแล้วเอาไปตากแดด แดดเย็นนะฮะ ครึ่งชั่วโมงแห้งแล้วนะครับ โอ้โห แห้งเร็ว สมดังที่ทางเพจเขาว่าจริงๆ เอาละพอแห้งเร็วปุ๊บผมก็เอาเลย ใส่ไปวิ่งนะฮะ เมื่อวานใส่ไปวิ่ง ผมวิ่ง ห้ากิโลเร็วเมื่อวาน ที่ประทับใจก็คือเนื้อผ้า นุ่มทิ้งตัวพลิ้วนะครับ อีกอย่าง ระหว่างวิ่งเนี่ยไม่มีปัญหาเนื้อผ้าเบียดกับ เสียดสีกับขาด้านในเลยนะครับ ซึ่งกางเกงหลายๆตัวที่ผมใส่วิ่งเนี่ยเวลาช่วงที่ผมเหงื่อออกเยอะนะฮะ อากาศร้อนๆเนี่ยจะมีปัญหาว่าตรงช่วง ขาหนีบมันจะ โดนผ้า เสียดสีแล้วก็เป็นแผล วันนั้นก็จะวิ่งไม่ค่อยราบรื่นนะครับ ดังนั้นไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผม มา แนะนำเลยนะฮะว่าทางเขาออกแบบมาดีจริงๆ มีหลายลวดลายแล้วก็ล่าสุดเห็นว่ามีหลายสีด้วยนะ ที่พิเศษคือตัวละร้อยบาทแต่มีซิปด้านหลังให้ด้วยนะเห็นไหมฮะนี่มีกระเป๋าด้านหลัง ใครที่ ใส่กุญแจรถ หรือว่าใส่เจลซองเล็กๆผมว่าเอาใส่ในซิปด้านหลังได้เลยนะครับ ก็ เป็นของดีที่คนไทยผลิตที่เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ กางเกงวิ่งสวยงามทีเดียวนะฮะ ติดตามไปได้ทางเพจเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคำบรรยายคลิปนะครับ เพจ เจ พี Running Active นะฮะ เพื่อนๆตามไปอุดหนุนพ่อค้าเขาได้นะครับ ของดีจริงๆฮะ รอบนี้ผมเหมามาเลยห้าตัวนะครับ เน้นสีดำล้วนนะฮะ ครั้งหน้าตั้งใจว่าจะอุดหนุนสีอื่นบ้างนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ขอ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ